ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนครับนี่งอกแล้ว นี่นะครับเพื่อนครับเริ่มงอกแล้วเห็นไหม โอ้ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับเพื่อนครับนี่ โอ้ได้แล้วทุกคนนี่ โอ้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่าจะกลับพม่าเนี่ยผมไม่ได้กลับแล้วนะครับเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาและ FC ทุกคนเลยนะครับวันนี้พบกับผมช่อง Kon Baekpay นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ชีวิตใน บ้านต้นไม้อีกหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบ้านต้นไม้เลยนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้หรือไม่ก็ห้างนะครับ โอเค นี่โอ้สภาพ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้มาปลูก ผักบริเวณห้างนะครับ ก็จะมีกวางตุ้งแล้วก็ แตงกวานะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมของผมเนี่ยผมจะทำอะไรเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆไปรับชมก่อนเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมของผมนะครับเราจะมาผูกเปลตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ผูกเปลเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็จะไปทำกิจกรรมที่ผมคิดไว้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ กิจกรรมของผมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมเนี่ยจะมาดูเมล็ดที่ผมหว่านนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนครับอันนี้ก็จะเป็นวันที่2ที่ผมหว่านนะครับ นี่เลยนะครับโอ้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเพื่อนครับนี่งอกแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนครับเริ่มงอกแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่2ที่ผมเนี่ย หว่านเมล็ดพืชพวกนี้นะครับ นี่ขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนเห็นหรือเปล่านะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ดินแห่งนี้นะครับก็ปลูกผักขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะทำรั้วกั้นนะครับกั้นไม่ให้สัตว์หรือว่าแมลงเนี่ยเข้ามากินพืชของเรานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมเนี่ยได้เอาเมล็ดมาใหม่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น กระเจี๊ยบนะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะปลูกเพิ่มขึ้นนะครับในบริเวณแห่งนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็จะปลูกบริเวณแห่งนี้เลยนะครับ ก็ดูสภาพนะครับแล้วก็สถานที่ว่าตรงไหนที่ปลูกแล้วก็เหมาะที่สุดสำหรับ ต้นกระเจี๊ยบนะครับเพื่อนครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาปฏิบัติทำหน้าที่ทำกิจกรรมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำรั้วเสร็จแล้วนะครับเพื่อนครับนี่เลยสภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมจะใช้เป็นแบบรูปสี่เหลี่ยมนะครับ นู่นเลยฟุบ แล้วก็ฟุบแล้วก็ตัดมาตรงนี้ฟุบฟุบเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ เมล็ดกระเจี๊ยบเนี่ยผมคิดว่า ผมจะ ปลูกตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับผมก็หว่านเมล็ดของใบกระเจี๊ยบแล้วก็รดน้ำเสร็จแล้วนะครับ ที่จริงเนี่ย เราก็ไม่ต้องรดก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยนะครับดินก็ชุ่มชื้นแล้วแต่เมล็ดกระเจี๊ยบเนี่ยเราต้องรดนะครับเพราะว่าเราเพิ่งหว่านลงไปหรือไม่ก็เพิ่งปลูกลงไปนะครับเพื่อนครับโอเคครับเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับกิจกรรมของผมต่อไปก็ เราจะมาตกปลาซิวกันเลยนะครับ นี่ผมเนี่ยจะมัด เบ็ดผมก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับการตกปลาของผมในครั้งนี้นะครับผมเนี่ยจะใช้ไส้เดือนเนี่ยเป็นเหยื่อนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะเกี่ยวกับเบ็ดเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมตกลงไปเลย โอ้ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับพี่เบนครับนี่เลยนะครับได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ โอ้ได้แล้วทุกคนนี่ ก็จะเป็นปลาซิวนะครับขนาดยาว โอ้ได้แล้วนี่ครับ เราจะมาตกตรงนี้อีก ดูนะครับ ครับ ได้แล้วนะครับนี่ตัวหนึ่ง โอ้ได้แล้วนะครับ โอ้ได้อีกแล้ว โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ตกปลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็จะหุงข้าวประกอบอาหารนะครับ ก่อนที่เราจะหุงข้าวประกอบอาหารนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า ปลาที่ผมตกเนี่ย ได้กี่ตัวนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆครับ เทลงไปเลย ผมใส่ในกระบอกไม้ไผ่โอ้ได้เยอะเลยนะครับ หลายตัวเลยนะครับก็ ผมเนี่ยมาแค่คนเดียวเนี่ย ได้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่า ปลาเนี่ยเราต้องเก็บให้กับ คนที่จะเดินผ่านเส้นทางนี้ด้วยนะครับ เราจะไม่เห็นแก่ตัวนะครับ เราจะตก เท่าที่เราตกได้เราจะกิน เท่าที่มีนะครับ เราจะไม่กินเยอะเราจะไม่โลภมากนะครับเดี๋ยวเราใส่กระบอกไม้ไผ่ก่อน การตกปลาของผมครั้งนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ได้ในระดับหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาก่อไฟแล้วก็หุงข้าวประกอบอาหารกันเลยครับ ขณะที่เรากำลังหุงข้าวนะครับนี่ครับผมเนี่ยจะ เอาปลาเนี่ย มาทำก่อนนะครับ นี่ผมเนี่ยจะ ปิ้งนะครับ ปิ้งหรือย่างผมเรียกชื่อไม่ถูกนะครับ ถ้าผมเรียกผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับผมก็จะใส่ในไม้ ย่างนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใส่ทีละตัวทีละตัวนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็หุงข้าวประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าเมนูที่ผมทำเนี่ยมีอะไรบ้างครับ นี่เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ มาม่าต้มนะครับแล้วก็จะใส่กับปลาซิว นิดนึงนะครับ ซึ่งปลาซิวเนี่ยผมตกได้มาในบริเวณ บ้านต้นไม้แห่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีไข่เยี่ยวม้านะครับ แล้วก็จะมีปลาซิวนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาซิวที่แบบ เราย่างนะครับปิ้งหรือย่างผมก็เรียกชื่อไม่ถูกนะครับ ก็ตามที่ภาพที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นนะครับ ก็กับข้าวกับปลาของผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ อร่อยมาก ต้องขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ผมเนี่ยลืมช้อนมานะครับ มาทีไรผมลืมช้อนทุกทีเลยนะครับ ต้องกินกับมือครับ ปลาซิวเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ เป็นปลาแบบธรรมชาติเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะกินกาแฟแล้วก็นั่งพักผ่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็พักผ่อนกินกาแฟเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมแค่ มาทำรั้วแล้วก็มาใช้ชีวิตในบ้านต้นไม้เพียง1วันเองนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่าจะกลับพม่าเนี่ยผมไม่ได้กลับแล้วนะครับเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมคลิปก่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กิจกรรมของผมวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับหากพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาและ FC ทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ